เม็กซิโก เป็นอีกหนึ่งตลาดสำคัญของนิสสัน ที่เป็นแชมป์ยอดขายในเดือนมีนาคมล่าสุด และในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี มีตัวเลขยอดขายรวม สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คัน หรือเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยเชฟโรเลตและโตโยต้า โดยในเดือนดังกล่าว รถยนต์ขายดีอันดับหนึ่งคือ Nissan March ครองตำแหน่งนี้เป็นครั้งที่สองของไตรมาสที่หนึ่ง แม้ยอดขายโดยรวมจะเป็นรองเชฟโรเลต อาร์ วี โอ ก็ตาม ทางด้านตลาดรถปิกอัพ มีข้อมูลตัวเลขยอดขายทั้งหมด สิบแปด รุ่นดังนี้ ยอดจำหน่ายกระบะเดือนมีนาคมในเม็กซิโก อันดับ สิบแปด คือปิกอัพจีน เจ เอ็ม ซี Vigus สามสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเจ็ด จี เอ็ม ซี Sierra สี่สิบ คัน ลดลง แปดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบหก Volkswagen Amarok เจ็ดสิบสาม คัน เติบโตขึ้น ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบห้า Chevrolet Colorado หนึ่งร้อยเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบสี่ Nissan Frontier หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คัน อันดับ สิบสาม Ford Maverick หนึ่งร้อยเก้าสิบ คัน อันดับ สิบสอง Peugeot Landtrek สองร้อยยี่สิบสอง คัน เพิ่มขึ้นมากถึง ห้าร้อยสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเอ็ด Jeep Gladiator สองร้อยสี่สิบสาม คัน เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบ กระบะเรโน สามร้อยยี่สิบเก้า คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า Ford Ranger สามร้อยสี่สิบ คัน ลดลง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด Toyota Tacoma สามร้อยหกสิบ คัน ลดลง สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด Chevrolet Silverado สี่ร้อยสิบหก คัน ลดลง ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก Mitsubishi แอล สองร้อย หกร้อยหก คัน ลดลง สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า Ford F-Series เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ กระบะขนาดใหญ่ Ram Truck หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า คัน ลดลง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม กระบะขนาดเล็ก Ram เจ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง Toyota Hilux สองพันสี่ร้อยเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับหนึ่งได้แก่ Nissan เอ็น พี สามร้อย สามพันสองร้อยสี่สิบสาม คัน ลดลง สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์